ริโอ เฟอร์ดินานด์เสนอทางออกแนะอาร์เซนอลยืมตัวคาริม เบนเซม่ากองหน้าจากลีกซาอุแก้ปัญหาแนวรุก วันที่ สิบหก มกราคม หกสิบแปด ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแนะนำให้อาร์เซนอลทำการยืมตัวนักเตะชื่อดังจากลีกซาอุดีอาระเบียในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมเพื่อแก้ปัญหาความฝืดเคืองในการทำประตูแฟนบอลเรียกร้องให้อาร์เซนอลเสริมทัพกองหน้าเพื่อเพิ่มโอกาสไล่ลิเวอร์พูลในศึกชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกและล่าสุดเฟอร์ดินานด์ได้เสนอชื่อเป้าหมายที่เขามองว่าสามารถช่วยทีมได้ ผมจะไปเอาคาริมเบนเซม่า เฟอร์ดินานด์กล่าวกับ ที เอ็น ที Sport ผมจะขอยืมตัวเบนเซม่าหกเดือนแค่นั้นเลย แฟนอาร์เซนอลว่าไงกันบ้าง ปัจจุบันคาริมเบนเซม่าค้าแข้งอยู่กับสโมสรอัลอิติฮัดในลีกซาอุดีอาระเบียหลังย้ายมาร่วมทีมเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม แม้เขาจะอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีเมื่อเดือนที่แล้วแต่เฟอร์ดินานด์ยังเชื่อมั่นว่าเบนเซม่ายังมีศักยภาพพอที่จะสร้างความแตกต่างให้อาร์เซนอลได้ ย้อนกลับไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วเบนเซม่าเพิ่งคว้ารางวัลบัลลงดอร์หลังนำเรอัลมาดริดคว้าชัยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและลาลิก้าในปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะย้ายออกจากทัพราชันชุดขาว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ